ไฟเข้าใหม่ครับพี่น้อง ท่านใดที่หาอยู่นะครับ สิบเก้า มกราปีหกเก้าร้านกระจ่างอิเล็คทริคครับผม สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยอู้มาเยอะนะเนี่ย เสร็จหรือยังลูกพี่
ครับโอ้สวัสดีครับ
ไหนตัวไหน
เราจะเปิดไฟมันมืด
เปิดไหม
เปิด
โอ้นี่ โอ้ นี่นี่ขนาดขายไปบ้างแล้วนะนี่
ออกไปเยอะแล้วครับ
อืมห้าตา
อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดตัวค่าตาของ เจ้าของเขาว่าเขาซื้อของดีไลท์มา
อืม
ตัวนี้ครับเป็นรุ่นดีของดีไลท์
แสงดีทุกตัว
ใช้ดีทุกตัว
เลนแตกไหม
ไม่ครับมันเป็นมันเป็นเลนขุ่นพวกนี้ ตัวนี้เป็นเลนขุ่นเนาะ
อืม
ตำหนิก็การใช้งานครับพวกถลอกขอบพวกนี้ครับ
ตำหนินี้เป็นแค่สีถลอกนะ
เป็นแค่พวกสีถลอกนอกนั้นปกติทุกอย่างเลย
เออ
ครับตัวนี้ อ่าโคมละ
ไหนลอง
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้า
ครับเลือกสี
ไหนลองลองดูที่ว่ามันจะกระพริบได้ขนาดไหน มีทุกสีเลยนะ
มีทุกสีครับตัวนี้
แต่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันกลางวันนะพี่น้อง
กลางวันด้วย
เออเนี่ย นี่อ่ะเขียวโอ้ผมมองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อ่ะประมาณนี้แหละ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวก็พลิกให้ดู แล้วก็พลิกก่อน
ก็คือพาดีๆนี่แหละแต่ว่าเป็นห้าตาเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเอาสองพันห้าร้อยบาท
สองพัน
ไปเยอะแล้วบนเนี่ยโอ้นี่สีแดง
ไปได้เยอะแล้วครับพวกนี้
มาเท่าไหร่ไม่เคยพอหรอกห้าตาเนี่ย นี่โอ้นี่อ่ะสวยงามพอละ
นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
อืมก็ เป็นโคมใหญ่เลยนะ
เป็นโคมใหญ่ครับหน้าตาปกติเลย
นี่นี่ด้วย
นี่ครับมีเยอะครับเหลือเยอะ
ตอนนี้เหลือกี่คู่
อ่าเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัวละ
ใช่ไอ้ที่เห็นเห็นนี่คือเขาจอง
ไป อ่า
จองมาเยอะเหลือประมาณยี่ยี่สิบสี่ตัว
ออกไปเกินครึ่งแล้วนะพี่น้อง
ครับ
สองพันห้าครับ
ได้มาสี่สิบแปดสองพันห้าครับ
ลองเอาไปออกแบบการใช้งานกันดูว่าจะไปติดตั้งตรงไหนส่วนมากทุกวันนี้เวทีก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นหลังฉาก
จะเป็นห้าตาครับจะเป็นหลักๆเลยพวกนี้
เออ เพราะว่า
แล้วก็จะมีตัว หก in หนึ่งตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นหก in หนึ่งนะ อ่าจะจะไม่ใช่ four in one เป็นหก in หนึ่ง
อืม
นี่ครับหก in หนึ่งเขาจะมีหกสีมันจะมีแดงเขียวน้ำเงินขาวแล้วก็สีอ่า สีม่วง
อ่า
สีม่วงเป็น black black ไอ อะไรนะเขาเรียก อะไร black จำชื่อไม่ได้แล้วครับแล้วก็นี่ มันจะมีอยู่แปดโคมชุดนี้
อืม
มันจะมีแปดโคมจะมีโคมหนึ่งที่สีแดงติดไม่ครบสีแดงจะติดแค่ แค่ข้างในข้างนอกเขาจะไม่ติดมีอยู่โคมเดียวแค่นั้นแหละครับเนี่ยชุดนี้แปดโคม
อืม งานตรง อืม
แปดโคมนี่ปล่อย แปดโคมหนึ่งหมื่นบาท
แปดโคมหนึ่งหมื่นบาท
ครับถ้าเอาเป็นโคมก็โคมละพันสามห้าสิบบาท
พันสามห้าสิบ
ครับถ้ายกแปดโคมเลยเอาหมื่นเดียวครับ
อืม
นะนี่ราคาราคาแปดโคมนะครับจะมีแค่โคมเดียวนะที่มีตำหนิคือสีแดงติดแค่รอบในรอบนอกยังไม่ติด
อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ
นอกนั้นปกติอ่ะบอด
โบส เอาโบสขายด้วยบ่
บอดไฟ บอดไฟได้มาเยอะอยู่แต่ ไม่อยากเปิด <laughs> มันอยู่ข้างใน
คิงคอง
อ่าตัวนี้คิงคองหนึ่งศูนย์สองสี่ เอส ไอ
อืม
ตัวนี้ใช้งานปกติครับหน้าขาวๆเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับก็อยู่ประมาณนี้
วันนี้คือแท่นเดียวจบเลย
ใช่ครับอันนี้พร้อมเหล็กนะ
อ่า
พร้อมเหล็กมีเหล็กให้พร้อม ตัวนี้ขอ แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าร้อยบาท
ครับตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาท
ซื้อใหม่นี่สองไม่อยู่หรอกมั้ง
<laughs> ก็พอสมควรครับเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่
เออ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบครบเลยนะ
ครับมันจะมีจะมีพวกจอทัชอีกครับมันจะมีจอทัชตัวนี้
นี่ครับ อืม
แต่ตัวนี้ โปรแกรมมีปัญหาครับตัวนี้เอาไปทำไปไปไป ลงโปรแกรมเอาใหม่ครับ
อ๋อโปรแกรมเจ้าของเดิม
ใช่ครับ
มีปัญหา
ตัวนี้คิงคองเหมือนกันครับ คิงคอง จริงๆปุ่มเป็นสีดำนะ
อืม
ทีนี้ยิงน้ำยาไปมันก็เลยเป็นสีขาวเพราะว่ามันมัน มันเหนียว ก็เลยยิงยิงน้ำยากันชื้นเข้าไป
อืม
มันก็เลยออกปุ่มเป็นสีขาวครับถ้าขูดจะเป็นสีดำคือเนี่ย
อืม อันนี้เป็นทัชสกรีนนะ
ครับตัวนี้เป็นจอทัชสกรีน ตัวนี้คิงคองหนึ่งหกศูนย์หกตัวนี้ขายขายเป็นงานช่างไปเลยดีกว่า
อืม
กับตัวนี้ขายอยู่เก้าพัน
เก้าพันถ้วน
ครับให้เหล็กไปพร้อม
แต่ตัวนี้คือแจ้งก่อนนะว่าโปรแกรมมีปัญหานะ
ใช่ครับ
ต้องเอาไปลงแก้ใหม่
อ่าตัวนี้เหล็กพร้อมเลยให้ราคานี้เลยครับ
อืม
เอาออก
เก้าพันห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
นี
อ่ะมันมีอีกตัวห่นึ่ง
อืม
ตัวนึงจะอยู่นี่
อันนี้มาเก็บงานนะครับก็คือคลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับบีมก็ บีมก็เนี่ยแหละครับออกไปเยอะนะโอ้ตรงนี้โล่งเลย
เหลือน้อยแล้ว
<coughs> บีมจะมีเข้ามาอีกไหม
ยิมยิมยังไม่มีเข้าครับตัวนี้
อืมก็ยังพอมีเหลือให้อยู่นะนี่ นะครับยังมีให้เลือกอยู่นะเอาตัวไหนทักมานะครับผม มาดูตัวไหนกันต่อ
นะครับตัวนี้บอร์ด หนึ่งศูนย์สองสี่ เอสธรรมดา มีรุ่นหนึ่งอันนี้เอาเหล็กของยามาฮ่ามาใส่
อืม
นี่ครับ
คิงคองเหมือนกัน
คิงคอง
นี่ครับผม
คิงคอง คิงคองตัวนี้ครับ สองศูนย์สี่แปด สองศูนย์สี่แปดตัวนี้ เรียกเลยอยู่ในอยู่ในบ้านชื่อวัน
นี่นะครับ
นะครับ ตัวนี้ปกติครับทุกอย่างแต่ขอบ ขอบเขาแตกผมก็เลย
อื
ตัดขอบออก
ม
เอามาใส่เหล็กนี้พอดีเหล็กนี่มันใส่ขอบไปได้ไง มันเป็นเหล็กมิกยามาฮ่า
อืม อืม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 
ก็เลยเอามาใส่ตัวนี้ให้พร้อมเหล็กครับ ให้พร้อมเหล็กเลยแปดพัน
แปดพันถ้วน
ครับพร้อมเหล็ก
โอ้สวยเลยนะนี่
นี่แท้เหล็ก ครับ เหล็กพอดีเป๊ะ
เหล็กก็เหล็กอย่างดีเลยนะนี่
ใช่ครับเหล็กยังดี
นี่ครับผมเป็นเหล็กยามาฮ่าเลยนะครับ
ครับผม ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
ตัวนี้เป็นบีมนะครับ
ตัวนี้บี สองห้าศูนย์ ของตีน้ำพา
เหลือแค่นี้เด้อพี่น้อง แต่ว่ารอก่อนเด้อนะครับ
นี่สองห้าศูนย์สปอร์ตของตีน้ำพาตัวนี้คู่หมื่นสามห้าร้อยรวมส่งให้เลยนะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับตัวนี้รวมส่งให้ใช่ครับ
รวมส่งนะ ไม่เกี่ยวเหล็กนะ
ใช่ไม่เกี่ยวเลยเอ็กเด้เหลือไม่กี่คู่เลยนะที่ว่ามีกรอบนอกนั้นจะไม่มีจะไม่มี body
อืม แสงสวยนะนี่สองแปดศูนย์
นอกนั้นจะเป็นใช่ครับ จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ประมาณสิบคู่ได้อยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับมันจะมีตำหนิแบบนี้ครับพวก body เนี่ย
อืม เตกเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับก็คู่ละเก้าพันห้า
<coughs> อันนี้ให้เก้าพันห้า
รวมเหล็กเลย
อืม
รวมเหล็กเก้าพันห้านะค่าส่งออกเองนะค่าส่งหนัก
ครับ
นะครับ ตัวนี้ สตูป เอส พี อี ตัวนี้จะตำหนิสี ตำหนิพวกหลอดนะ
ครับ
ครับตำหนิพวกหลอด ก็ตำหนิเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะเอาตำหนิก็ทักมาแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวผมส่งให้ดูครับคู่นี้ห้าพันห้าผมรวมส่งให้
ห้าพันห้าร้อยบาทรวมส่งให้ตัวนี้กันน้ำนะครับ
ใช่รวมส่งให้เลยกันน้ำครับเป็นเอ้ยเป็นกันฝนไม่ใช่กันน้ำเอง
เอสพีอี เออ
เป็นรุ่นกันฝนครับ
เดี๋ยวก็บอกกันน้ำเอาไปจุ่มน้ำเลยเรียบร้อย
<laughs> เซตเลยครับ
<laughs>
อ่าทีนี้จะมี นี่ครับอันนี้ three in one นะ
เออ
three in one ตัวนี้แสงดีมากเลยที่คลิปที่แล้วจะไม่ออกเหลือคู่เดียวที่ไม่ออกนอกนั้นไปหมดแล้ว
อืม ครับ
อ่ะคู่นี้มัน เท่าไหร่นะ
กำพร้าแล้ว
อ่ะสองพันสามรวมส่ง
สองพันสามร้อยบาทรวมส่งให้เป็น
คู่หนึ่ง
three in one นะครับ
ใช่ครับเป็น three in one
อืม
นะครับแล้วก็นี่จะมีพวก booster ที่เข้ามา booster ไฟ
อืม
เนี่ยครับ น่าน่าจะคุ้นๆกันอยู่ครับแต่ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร <laughs> แต่มี isolate มีการไฟย้อน
อืม
ครับตัวนี้ตัวนี้ผมขายหน้าร้านอยู่สองพันห้า
อืม
ในคลิปผมขอสองพันสามรวมส่งให้
สองพันสามรวมจะส่งให้เลย
ครับผม เข้าแปดเอ้ยเข้าสองออกแปด
อันนี้กันไฟย้อนเด้อพี่น้อง
นะครับ กันไฟย้อนเลยครับตัวนี้ ตัวนี้จะกันไฟย้อนพร้อมเลยครับ
ครับ
อาจจะมีบอร์ดไฟครับบอร์ดจะเยอะหน่อยช่วงนี้ อ่า combo สองร้อย
อืม
ตัวนี้เอาสองพันห้ารวมส่งครับตัวละ
สองพันห้าร้อยบาทรวมส่ง
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นโกโบ้นะครับ
ครับอ่ะแหลมคอมซีซีตูดมันมีคู่เดียว อ่ะเดี๋ยวให้ตูดพร้อมปากดีกว่า
อืม
ตูดพร้อมปากเอาเอาด้วย เท่าไหร่ดีเอาพันสองพอปากใหม่นะปากมือหนึ่ง
อืม
ปากเป็นแป้นมือหนึ่ง
ตกตัวละหกร้อย
ครับพันสอง เนี่ยครับพันสอง
ครับ
อย่างนี้ให้ตัวนี้จะเป็น three in one เหมือนกัน
อืม
แต่มันจะ น่าจะไม่ตรงรุ่นกัน
ครับ
ไม่แน่ใจว่ารุ่นเดียวกันทั้งหมดไหมแต่เป็น three in one ครับเอาเป็นว่า three in one ตัวนี้โคมละ
อืม
โคมละพันกันแล้วกัน
โคมละหนึ่งพันบาท
ครับโคมละหนึ่งพันบาทกันแล้วกัน อาจจะรุ่นเดียวกันนะครับ
เลือกเอานะ
โคมละพันกันแล้วกัน
เลือกเอาเลยพี่น้องเข้าใหม่เข้าใหม่
เลือกเอาเลยครับ ตัวนี้
ครับ
นี่จะเป็นรุ่นธรรมดานะตัวนั้นจะงานจะดีกว่านิดนึง
อืม
ตัวนี้จะเป็น warm white นี่ warm white เดี๋ยวต้องดูคู่มัน น่าจะมีแค่สองโคมที่ว่าเหมือนกันอันนี้ไม่เหมือน
อืม
นะครับอ่ะโคมละพันเหมือนกัน
โคมละหนึ่งพันบาท
ครับ เป็น warm white นะ
ครับ
warm white กับ three in one เป็นโคมละพัน เลือกเอาแล้วในบีแคมป์ครับ
โอ้นี่มันเป็นเยอะเลยนะ
แคมป์บิเนียมนี่อันใหญ่ ตัวนี้จับนั่งร้าน ถ้าภาษา พวกขายแคมป์เขาจะเรียกว่าแคมป์กลางใหญ่ คือแคมป์กลางที่เขาเรียกแคมป์กลางเพราะว่า นี่ครับรูมันจะเล็กกว่าไอ้รุ่นนี้ ใช่ไหมถ้ารุ่นนี้จับนั่งร้านจะหลวม
อืม อืม
นะถ้ารุ่นนี้จับนั่งร้านจะแน่นเลย นะครับรูมันจะไม่เท่ากัน
ก็คือจะเล็กลง
ใช่จะเล็กลง
ก็เลือกให้ถูกแล้วกันว่าจะเอาใช้งานประมาณไหน
ใช่ครับ อ่ะตัวนี้ตัวละร้อยยี่สิบบาทตัวใหญ่
ร้อยยี่สิบบาท
อย่างนี้นะ แบบ เนี่ยแบบนี้ตัวละร้อย
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
อ่ะตัวนี้จะเล็กกว่านะตรงนี้ นะ
อืม
ตัวนี้เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อ่ะครับมันจะมีอย่างนี้ มีหลายราคา
ครับผม
ครับอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วจะมีพวกนี้เข้ามาใหม่เยอะเลยครับนี่ นะครับอยู่ในรัง นะครับตอนนี้ใกล้เข้าหน้างานเนาะ หน้างานแล้วนี่ นี่ครับ ง่ายครับผมก็ใช้ ผมเข้างานใหญ่ๆผมก็ใช้ครับ
อืม
มันใช้งานง่ายครับมีแบบเกลียว
ขันเอาขันเอาเลย
กับแบบปลั๊กกับขันเอาดึงสายก่อนแล้วขันตามตูดสบายครับตัวละสิบแปดบาท
ถอดออกจบข่าวเลยครับสั้นไกล
ใช่ครับ ถอดออกก็ใช้ได้
มันวางระยะได้สบายเลย
ใช่ครับพวกหลอดก็มีนะครับ
อืม เยอะเลยนะ
อ่าปิงปองแบบนั้นยังเหลือเยอะนะครับ
สนใจต้อง
ทำขึ้นมาใหม่เยอะ
นี่
มีพร้อมหลอดเลยครับ
อันนี้เริ่ม
ชุดนี้สองพัน เอาสองพันหกรวมส่งครับเพราะว่าจะเป็นขั้วดีหน่อย
สองพันหกร้อยบาทรวมส่ง
อ่ะขอค่าส่งร้อยหนึ่งกันแล้วกันเมื่อก่อนต้องขายสองพันห้า
ยาวกี่เมตรนี่
ยี่สิบห้าเมตรครับ
ยี่สิบห้าเมตรนะครับ
สองพัน
ขาดเหลืออะไรก็มาได้นะครับพี่น้องงานส้มงานช่าง
ครับผม
พัดลมมา
มาพัดลม พัดลมตัวนี้
อืม
ตัวนี้ดูดอากาศนะดูดจากหน้าออกหลัง
อืม
แล้วตัวนี้เป่ามาหน้า
อืม
ตัวนี้เอาห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาท
อืม
นี่ครับราคาตัวนี้
เลือกเอานะ
เป็นของใหม่นะเหลือไม่เยอะแล้ว
จะเป่าหน้าเป่าหลังก็แล้วแต่เลย
ใช่เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เฮ้
เออ
โลอะไรอ่ะ
ตัวไหนครับอ๋อล้อ ลืมแต่ล้อ
อืม
เนี่ยครับ ล้อสามนิ้ว
อย่างดีเลยนะนี่
ครับเนี่ยมันจะมีเป็นชุดเลยครับ ชุดใครชุดมัน นี่ครับ อ่าชุดละ เท่าไหร่ดีอ่ะ
แต่มันจะมีสี่ตัวนะต่อชุด
ใช่มีสี่ตัวชุดละสี่ตัว เอาชุดละสามร้อยห้าสิบพอ
ชุดละสามร้อยห้าสิบบาท
สี่ล้อนะ
สี่ร้อยอย่างดีนะครับตัวนี้
ครับแปดสี่สามสองตกแปดสิบเก้าสิบบาทต่อตัวซื้อใหม่ก็ตัวละร้อยสี่สิบบาท
อืม
ครับก็คือตัวแตกนี่ผมไม่ขายนะ
อืม
เดี๋ยวผมเลือกให้ครับเอาตัวดีๆไป อ่ะเอาตัวดีๆไปชุดละสามร้อยห้าสิบค่าส่งออกอีกครับ
เออเอา
เหล็ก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 
ไปตัวไหน
อ่ะเหล็กพวกนี้ นะครับเหล็กใส่ห้าตา
อืม
เหล็กตัวนี้ใส่ได้ประมาณสิบสองตัว
ห้าตาน่ะ
ใส่รุ่นนี้นะสิบสองตัว
อ๋อได้เยอะมาก
แต่จริงๆเหล็กเขาทำมาเป็นหลุมแต่มาใส่ข้างบนได้อีกสี่
อืม
ครับได้สิบสองตัวตัวนี้ใบละสามพันเหลืออยู่แค่สองใบนะ
สามพันบาท
ครับมันมาหกใบ เขาแย่งไปหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้เหลือแค่สามใบ
ครับ
เออเหลือแค่สองใบ ไปแล้วสี่ใบครับ
อืม
นี่เหลือแค่สองใบ
ใส่ได้สิบสิบห้าสิบสองตัว
สิบสอง ใส่ได้สิบสองตัว
โอ้เยอะมาก
ทีนี้ได้สิบสองตัวครับ
อืมคุ้มเลย
คุ้มครับถือว่าคุ้มแล้วก็เหล็กมอนิเตอร์
อ่ะ
ตัวนี้ใส่ตู้กลาง
ใครหาอยู่ไหม
ตู้กลาง หนึ่งคูณหนึ่งได้สองใบนะ
ครับ
เนี่ย ใส่มอนิเตอร์สองใบได้หนึ่งคูณหนึ่งได้สองใบ
อืม
อันนี้ใบละพันเก้าครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ครับมีอยู่สองใบ
โอ้เลือกเอานะ
อ่ะตัวนี้เหล็ก เหล็กใส่อุปกรณ์ ตัวนี้ เดี๋ยวใส่ล้อให้ แต่มันก็ใส่ได้ครับล้อข้างหน้าอ่ะ
อืม ตามนี้เลย
มันจะเป็นเหล็กอ่าใส่ ซี โอ บี หกหลุม ไอ้ที่มีบันดอครับที่ใส่บันดอได้
ครับ
ครับจะมีอยู่หกหลุม เนี่ยแต่ไม้นี่โคตรหนาเลย หนักครับเฉพาะเหล็กก็หนักแล้วตัวนี้ ตัวนี้ขอ สองพันแล้วกัน
สองพันถ้วนแต่ใส่ล้อให้นะ
ครับเดี๋ยวใส่ล้อให้ ครับเดี๋ยวใส่ล้อให้ด้วย
เออ
อ่ะ
อ่ะ
เหลืออะไรอีกที่ยังไม่ขาย โอ้ยดีสองสามศูนย์อันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปกับเขาเลยนี่
มาตอนไหนอีก
มาหลังจากถ่ายคลิปวันหนึ่ง
อืม
รอบที่แล้ว คู่นี้หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาท
ครับค่าส่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สองสามศูนย์
ปกติเลยนะ ตัวนี้เป็นสองสามศูนย์สปอร์ตไม่ใช่สองสามศูนย์ตัวรุ่นธรรมดา
ครับ
เป็นสองสามศูนย์สปอร์ตครับตัวนี้แล้วก็จะมีสองหกศูนย์
อืม
ตัวเนี้ย body มันจะแตกครับ
อืม
ให้ดู เนี่ยเป็นจอทัชนะจอใหญ่
แต่ใช้งานได้
ใช้งานได้เลยครับผมตัวนี้เนี่ย body มันจะแตก
บอดี้ไม่มีผลหรอก
ครับเนี่ย
อืม
เนี่ย นะครับ body แตกอย่างเงี้ย เนี่ยครับ อ่ะคู่นี้ เอาเท่าไหร่ดีอะเอาเจ็ดพันรวมส่งให้ไป
เจ็ดพันบาทรวมส่ง
อ่ะ
สองหกศูนย์นะครับ
body แตกขายอย่างนี้เลย
เออแต่มันเตะเฉยๆนะแต่ว่าคือมันยังใช้งานได้ปกติ
อ่ะ ครับ ถ้า body สวยๆนี่ขายได้เก้าพันหมื่นหนึ่งเลยนะ
เออ
ตัวเนี้ยสวยครับ
อันนี้ให้เป็นคู่เลย
ให้เป็นคู่ไปเลยครับเจ็ดพัน
คุ้มแน่นอน
อ่ะ
อ่า
เท่ากับตัวละสามพันห้ารวมส่ง
อืม
คุ้มครับตัวนี้คุ้มสปอตไลท์ ตัวนี้จะเป็นสองร้อยวัตต์ของอีฟ ตัวนี้แสงแรงมากครับ ตัวนี้มีแต่ของมือหนึ่งนะ
อืม ครับ
ตัวนี้พันสามห้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบส่วนตัวนี้เป็นมือสอง มือสองเลยอยู่ประมาณหกโคม
ครับ
ตัวนี้สองร้อยวัตต์เหมือนกันแสงขาวอย่างเดียว
อืม
ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ แปดร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้สโตบมือหนึ่งครับ สโตบมือหนึ่งตัวละสองพันห้าตัวบาง ตัวบางแต่งานดีนะ ลายเยอะ ตัวนี้ลายอย่างเยอะเลย มีลายตัวหนังสือแนวตั้งแนวนอน
อืม
ลายตัวเลขครับ
ถูกถูกเลย
ตัวนี้สองพันห้าร้อยบาท
มือหนึ่ง
ครับ ค่าส่งน่าจะตัวละร้อยห้าสิบบาท ไม่เกินนี้ครับร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวค่อยคุยกัน ครับ จะมี ซี โอ บี ตัวนี้ ของมือหนึ่งเหมือนกัน ครับรุ่นใหม่นะ
อืม
นะครับสวยครับตัวนี้ body สวยเลยครับแสงดีด้วย ตัวนี้พันหกห้าสิบ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีพวก ปลั๊กติดเหล็ก มาทุกครั้งไม่เคยได้รีวิวได้รีวิวแต่ตอนแรกเนาะ
อืม
ปลั๊กติดเหล็กครับ ตัวนี้จะมีระบบตัดอัตโนมัติ ไฟเวลาไฟกระชากไฟเกิน
อืม
ไฟช็อตมันจะตัดก่อน
ครับ
มันจะข้อดีมันอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ครับตัวนี้ตัวละ แปดร้อยห้าสิบบาท รวมส่งนะ
แปดร้อยห้าสิบบาท
รวมส่งให้ด้วยนะ
ครับ
มีเยอะนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวนี้ เมื่อเช้าก็ออกไปหลายตัวครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ safety อ่า ถ้าไม่มีกาวปลั๊กบ้านเราไม่มีกาว มันก็ไม่ให้ใช้งานมัน
อืม
ครับ มันจะทำมา safety คือต้องครบต้องต้องต้องครบวงจรเขาถึงจะ ให้ทำงาน ครับ ตัวนี้ตัวละหกร้อยห้าสิบรวมส่ง เนี่ยครับ หกร้อยห้า
เช็คดูก่อนได้เลยว่ามีกราวหรือเปล่า
ได้ครับ ใช่หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
โอ้คุ้มเลยนะ
ครับ
โอ้วันนี้เยอะนะ
เยอะครับอ่ะตัวนี้ network ว่าจะเอาใช้เองแต่ไม่ได้ใช้แล้วครับ เอาตัวละ เอาคู่นี้เอาพันสามรวมส่งกันแล้วกัน
ของเคนเทคนะ
ครับกินติกอูใหญ่หนักด้วย
อืม
ครับพันสามร้อยบาทรวมส่ง
ของเคนเทคคุ้มเลยนะของดี
ครับไม้ลอย มีตัวเดียว มีไม้ลูกไม้มีตัวเดียว
อืม
ครับ ตัวนี้ขอ เท่าไหร่ดีอะ
สิบสองดี
มัน ใช่มันสิบสองดีตัวนี้ขอพันห้าไปครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ของเทนะ มิกตัวเล็ก เอ็น พี อี ครับตัวนี้ได้อยู่สองพันห้ารวมส่ง
สองพันห้าร้อยบาทรวมจัดส่งให้
ครับผม
นะครับ
อ่ะตัวนี้ เอส พี อี สุดท้าย
อ๋อห้าตา
ห้าตา เอส พี อี อ่า ปกติตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่ติด เอางี้ดีกว่า
อืม งานช่างไปเลย
ปกติผมจะขายตัวละสองพันห้า สอง สี่ คู่นี้ผมขอสี่พันรวมส่ง
สี่พันรวมส่ง
ครับ ดีหนึ่งเสียหนึ่งนะ
อืม
อ่า เอางี้ดีกว่า ดีหนึ่งเสียหนึ่ง ผมขอสี่พันรวมส่งคู่นี้นะ
สี่พันรวมส่ง
เอส พี อี แท้นะครับไม่ใช่เก่า นี่
นี่นะครับ
อ่า
ของดีเลย
ครับผมเอาไปจัดการเอาเองสี่พันรวมส่งให้ ติดหนึ่งไม่ติดหนึ่ง อ่าอย่างนี้ดี อ่ะโอเคประมาณนี้ครับมาอัปเดตกันก่อน เดี๋ยวมีเข้าใหม่เดี๋ยวก็อัปเดตให้อีกรอบหนึ่ง
นะรถนี้ก็เกือบจะไม่ทันแล้วเนี่ยเหลือน้อยมาก
ครับผม ใช่ครับ
ไป โอเคขอบคุณครับผม
ไปโอเคขอบคุณครับ